มาเรื่องอะไรครับเพื่อนๆเงินสกุลไทยบาทของเรานี่แหละครับกำลังถูกรายงานว่าเป็นม้ามืดกำลังดูดีกำลังดูโดดเด่นและช่วงนี้เนี่ยอาจจะโดดเด่นกว่าเงินยูโรก็เป็นไปได้ครับเกิดอะไรครับทำไมมีเม็ดเงินไหลเข้ามาหรือเปล่าไทยเรามีดีอะไรในคลิปนี้เล่าฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Money and Economics Live ที่มาพูดคุยกันถึงการเงินและก็เศรษฐกิจไปด้วยกันครับในคลิปชวนคุยเรื่องราวที่คนอาจจะไม่ได้พูดถึงนักนะครับนั่นคือสกุลเงินบาทค่าเงินบาทบ้านเรานั่นแหละครับในขณะที่เงินต่างๆนานาเนี่ยกำลังอ่อนค่าเสื่อมค่าลงเช่นเงินดอลลาร์ถูกไหมครับผู้คนก็ตั้งคำถามเช่นเงินเยนเองก็เสื่อมค่าลงไปเยอะกับการเงินเงินบาทของเราแข็งโป๊กเอาแข็งโป๊กเอาหลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับบอกว่าทำธุรกิจลำบากบ้างล่ะขายของลำบากบ้างล่ะเงินบาทแข็งจะทำให้เศรษฐกิจเราบ้างล่ะอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็มีส่วนจริงนะครับแต่ก็เป็นระยะสั้นเนาะแต่ถ้าเรามองภาพใหญ่ภาพรวมล่ะมันแสดงว่าเงินทุนข้างนอกเนี่ยกำลังไหลเข้ามานะครับในมาที่บ้านเรา มาซื้อพันธบัตรรัฐบาลมีความต้องการของเงินบาทเพิ่มยิ่งขึ้นทำให้ค่าเงินของเราแข็งโป๊กอะไรแบบนี้ครับและนี่คือหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่น่าจับตามองนะครับและคาดว่าเงินบาทเนี่ยจะพังงาดในเวทีโลกได้มากกว่านี้ครับทีนี้ลองแพนกล้องไปดูที่ยุโรปกันบ้างนะครับทวีปที่เคยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับเหมือนคนป่วยที่กำลังรักษาไม่ได้เลยอย่างเช่นเศรษฐกิจเยอรมันนะครับที่ว่าเป็นหัวใจสำคัญของยุโรปเนี่ยแทบจะไม่โตเลยนะครับคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยโตเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับดัชนีภาคการผลิตหรือว่า พี เอ็ม ไอ นะครับก็ต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยมาหลายรอบแล้วนะครับแปลว่าภาคการผลิตเนี่ยกำลังจะหดตัวลงไปเรื่อยๆครับแถมมีปัญหาในกลุ่มด้วยนะเช่นโปรตุเกสอิตาลีกรีซสเปนทุกนี้ครับที่กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นหนี้บานไทยเป็นดินพอกหางหมูที่คอยฉุดรั้งทวีปยุโรปเนี่ยเอาไว้ไม่ให้เติบโตไปไหนนะครับเห็นภาพไหมครับยุโรปที่เข้มแข็งแข็งแรงสหภาพที่สุดยอดนะครับแต่ก็มีรอยร้าวแล้วก็มีการเติบโตต่ำแล้วก็มีความน่ากังวลเต็มไปหมดครับต่อไปเราคุยถึงไฮไลท์จะคุยกันดีกว่านะครับอะไรคือข้อมูลทำให้เราต้องมาตั้งสังเกตว่าเงินบาทของเราเนี่ยจะแซงหน้ายูโรได้นะประเทศเล็กๆบ้านเราเนี่ยจะไปสู้อะไรกับเขาถูกไหมครับข้อสังเกตที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรากำลังปั้น Financial Hub ครับปั้นแบบติดเทอร์โบเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่การพูดลอยๆนะครับ แต่รัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายที่ชื่อว่า Financial Business Hub Act ออกมาแล้วนะครับ และที่เด็ดกว่านั้นคือการตั้งหน่วยงานใหม่แกะกล่องที่ชื่อว่า One Stop Authority นะครับ หรือ โอ เอส เอ เราจินตนาการดูนะครับว่าปกติเนี่ยนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาทำธุรกิจในไทยนะครับทำทีนึงเนี่ยก็ต้องวิ่งไปกี่กระทรวงฮะ กระทรวงการคลังพาณิชย์อุตสาหกรรมแรงงาน โอ้โหเป็น สิบ สิบ ที่เลยถูกไหมครับ แต่วันนี้เนี่ย โอ เอส เอ นี่นะครับ ก็คือ One Stop Service ครับเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นพรมแดงนะครับ รวมทุกหน่วยงานเอาไว้ในที่เดียวนะ นักลงทุนเดินเข้ามาที่นี่เนี่ยที่เดียวก็คือจบเลยครับ ไม่ต้องเจอเรื่องวุ่นวายของระบบราชการอีกต่อไปนะครับ และนี่แหละคือสัญญาณที่กำลังบ่งบอกโลกว่าเราเนี่ยพร้อมแล้วฮะ เราเป็นมืออาชีพทุกคนเข้ามาลงทุนที่นี่ได้เลยครับ และถามว่าเหยื่อล่อของเราชั้นดีคืออะไร ก็คือภาษีนั่นเองนะครับไม่ใช่แค่ลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ถ้าใครเป็นคนที่เชี่ยวชาญเก่งๆเป็น expert เนี่ยลดภาษีเงินได้ให้นะครับ เหลือเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เขาเนี่ยตั้งใจดึงดูดกลุ่มคนรวยระดับโลกนะครับ หรือ wealthy global citizen และกลุ่ม digital nomad นะครับ ที่พวกเขาเนี่ยเป็น talent นะ แล้วก็ทำงานจากที่ไหนก็ได้ ให้มาใช้ชีวิตสงบสงบนะครับ แล้วก็ใช้เงินที่เมืองไทย และที่บ้าไปกว่านั้นคือว่าการประกาศครับ ยกเว้นภาษีจากกำไรการเทรดคริปโตครับ โอ้โห ให ยาวๆไปเลย ห้า ปีเต็มนะและนี่มันการประกาศสงครามนะครับกับฮับเก่าๆอย่างฮ่องกงสิงคโปร์ชัดๆฮะอารมณ์ประมาณว่าให้พวกนายมาเทรดที่นี่สินี่คือส่วนของนักลงทุนดิจิทัลต่อไปเป็นข้อสังเกตที่สองนะครับนั่นคืออิทธิพลเงินบาทเนี่ยกำลังแผ่ขยายไปในทั่วอาเซียนแบบเงียบๆครับตอนนี้จะเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับเรื่องของ cross border คิว อาร์ payment เอาจริงๆเนี่ยคนไทยเราไปเที่ยวมาเลเซียเวียดนามอิสิงคโปร์อินเดียลาวฮ่องกงอะไรเงี้ยครับก็สามารถหยิบมือถือมาสแกนจ่ายได้สะดวกเลยนะครับค่าธรรมเนียมก็ถูกถามว่าเรื่องนี้มันบอกอะไรมันบอกว่าเงินบาทของเราเนี่ยกำลังกลายเป็นสกุลเงินที่ได้รับการยอมรับนะครับเชื่อมั่นในภูมิภาคโดยปริยายครับอันนี้คือการสร้างอิทธิพลทางการเงินแบบออร์แกนิกที่ทรงพลังมากๆและเกมนี้เนี่ยมันใหญ่กว่าแค่การท่องเที่ยวนะครับมันคือส่วนหนึ่งของแผนที่เรียกว่า อาเซียน Payment Connectivity ที่ธนาคารกลางของชาติอาเซียนจับมือกันนะครับสร้างระบบชำระเงินของตัวเองขึ้นมาเพื่อลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์และไทยเราเนี่ยนะครับเป็นหัวหอกทะลวงฟันนะครับเพราะการเชื่อมพร้อมเพย์ของเราเข้ากับทาง PayNow ของสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นบริการรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกเลยครับเห็นภาพไหมครับว่าขณะที่ยุโรปกำลังแตกแยกนะครับแต่อาเซียนกำลังรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นทางการเงินโดยมีไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางนี่คือพลังที่เลี้ยงว่ามองข้ามไม่ได้เลยข้อที่สามนะครับตอนนี้ยุโรปเนี่ยกำลังเสียสมดุลในเวทีโลกครับคือตัดภาพมาที่ยุโรปนะครับต้องบอกยุโรปทำไมถึงน่าเป็นห่วงขนาดนั้นเพราะมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่แก้ไม่ได้ครับเหมือนเอาคนแข็งแรงอย่างเยอรมันไปล่ามโซ่กับคนป่วยอย่างกรีซอิตาลีอะไรแบบนี้สุดท้ายเนี่ยคนแข็งแรงมันก็ต้องแบกคนป่วยแบกจนไม่ไหวตัวเองล้มป่วยไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเยอรมันเนี่ยเคยเป็นเครื่องจักรทำเงินของยุโรปเลยนะแต่วันนี้เนี่ยเริ่มสะดุดอย่างเห็นได้ชัดครับและสิ่งน่ากังวลไม่มากกว่านั้นก็คือว่าเวทีโลกเลยนะครับยุโรปเนี่ยกำลังสูญเสียตัวตนครับพวกเขานะครับถูกบีบอยู่ตรงกลางระหว่างพี่ใหญ่อเมริกาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จะย้ายไปย้ายมาจะปรับไปปรับมานะครับกับมังกรจีนที่นับวันก็ยิ่งเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอเมริกาเนี่ยต้องบอกเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ของพวกเขาแต่แต่เริ่มต้นมานะครับแต่ช่วงหลังอเมริกาก็มีการตั้งแง่กับทางยุโรปเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้าอยากได้รับความคุ้มครองจากอเมริกาจากนาโต้เลยนะยุโรปเนี่ยต้องเลือกข้างอเมริกาในสงครามการค้าระหว่างจีนก็คือให้ยุโรปเนี่ยนะครับรวมหัวตัวเพื่อที่จะแบนจีนกีดกันจีนกับอเมริกาด้วยซ้ำครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับต้องบอกว่าสิ่งยุโรปเนี่ยก็พึ่งพาจีนอย่างหนักมากๆนะจะให้ทิ้งไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แหมก็พ่อค้ามาขายของเงินทั้งนั้นนะครับอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยครับยุโรปเนี่ยไม่มีอำนาจการต่อรองในเวทีโลกอย่างแท้จริงนะครับความน่าเชื่อถือของสกุลเงินก็ต้องย่อมสั่นคลอนเป็นธรรมดานั้นจากข้อมูลที่ผมเล่ามาทั้งหมดเลยนะครับมันทำให้เราต้องกลับมาสังเกตนะว่าศูนย์กลางอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยกำลังย้ายไปสู่เอเชียจริงๆครับและประเทศไทยของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ผู้ตามนะครับแต่กำลังวางตำแหน่งเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมนี้เลยนะดังนั้นการที่เราเดินหน้าสร้างตัว financial hub อย่างจริงจังเนี่ยและการที่เงินบาทของเราเนี่ยได้รับการยอมรับทั่วไปในอาเซียนนะครับมันคือสัญญาณที่ค่อนข้างดีและน่าสนใจมากๆก็ไม่แน่นะอนาคตอาจจะเห็นเงินบาทที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นในขณะที่เงินยูโรเนี่ยค่อยๆอ่อนลงไปก็ได้ครับในมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าการเงินของไทยเนี่ยเรื่องของระบบการเงินเรื่องของ currency เนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแรงในอาเซียนอยู่แล้วนะครับแล้วนี้เงินบาทไทยเราเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นมีเม็ดเงินเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลเม็ดเงินลงทุนเข้ามามากมายสังเกตได้จากค่าเงินบาทเราค่อนข้างแข็งนะครับแข็งเนี่ยเมื่อเทียบกับทาง ญี่ปุ่นด้วยนะครับยุโรปหรือแม้กระทั่งอเมริกาแล้วก็แข็งกว่าครับเนื่องจากบ้านเราเนี่ยนะครับมีนโยบายทางการเงินที่ค่อนข้าง conservative นะระบบ banking ที่ค่อนข้างดีแล้วขณะเดียวกันครับเป็นที่ต้องการของเพื่อนบ้านนะครับเราเนี่ยค้าขายกับเพื่อนบ้านสปปลาวและอาเซียนเองก็มีความตั้งใจนะครับในการจะรวมตัวกันเพื่อจะขันอำนาจของชาติตะวันตกกันอยู่แล้วนี่เป็นเหตุการณ์อันนี้ทำให้ไทยเนี่ยก้าวมาเป็นผู้นำในการของ financial ในอาเซียนก็ได้ครับเอาไว้ครับมาสรุปคลิปนี้กันว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับวันนี้คุณคุยกันถึงเรื่องไทยกำลังกลายเป็นเจ้าแห่งการเงินนะครับเป็น financial hub นะล่าสุดก็มีการออกกฎหมายมากมายนะครับท่าน one stop service นะครับและมีภาษีโปรโมชั่นที่โหดีมากๆในการฟรีภาษีคริปโตนะครับแล้วก็ภาษีบุคคล สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการดึงดูดนะครับเงินทุนแล้วก็คนเก่งจากทั่วโลกเลยครับข้อสองนะครับตอนนี้เงินบาทของเราเนี่ยกำลังแผ่อิทธิพลไปยังอาเซียนนะครับผ่านระบบ คิว อาร์ Payment ที่เราเป็นผู้นำครับอย่างที่รู้ว่าระบบเมืองไทยเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็โดดเด่นมากๆเราใช้พร้อมเพย์เราใช้ตัวดิจิตอลพวกนี้เนี่ยล้ำหน้ากว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศที่อเมริกานะครับซึ่งนี่เป็นส่วนสำคัญของแผนนะครับที่อาเซียนกำลังสร้างเครือข่ายทางการเงินของตัวเองเพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์และไทยเนี่ยเป็นหัวหอกสำคัญตรงนี้ครับและข้อสามครับตัดมาที่ยุโรปเนี่ยนะเผชิญความเสี่ยงรอบด้านเลยนะครับปัญหาพันธมิตรที่กำลังยื้อยื้อยั้งยั้งนะครับทั้งอเมริกาเองก็เริ่มที่จะมีเงื่อนไขมีเล่นแง่สองง่ามอยากให้ปกครองดูแลคุณก็ต้องตัดขาดจากจีนแต่จีนก็เป็นลูกค้ารายสำคัญที่ต้องพึ่งพาเงินของบ้านเขาเพราะวันนี้ยุโรปเองก็ไม่โตอยู่แล้วแถมมีปัญหาโครงสร้างมากมายเต็มไปหมดนะครับต้องให้พี่ใหญ่เยอรมันต้องมาอุ้มกรีซอิตาลีวันหนึ่งพี่ใหญ่เนี่ยก็ต้องหมดแรงไปครับและนี่คือสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาทางการเงินเศรษฐกิจเต็มไปหมดทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยค่อยๆอ่อนลงไปเรื่อยๆครับความมั่นใจของคนเนี่ยก็เริ่มลดลงไปอย่างต่อเนื่องด้วยตัดไปที่ไทยเราเนี่ยโหเงินบาทเรามี demand ต้องการค่อนข้างเยอะนะครับเงินแข็งเอาแข็งเอาคือจากสัญญาณทั้งหมดเนี่ยนะมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆว่าอนาคตของเงินบาทเนี่ยอาจจะดูสดใสมากๆขึ้นก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยที่ยุโรปเนี่ยยูโรเนี่ยกำลังที่จะมีเทรนด์ที่อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆยังไงนักลงทุนเนี่ยต้องจับตามองกันให้ดีครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้สำคัญในโลกอนาคตนะครับผมมีห้องเรียนวงในเนี่ยเป็น Membership ครับกดสมัครสมาชิกข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะก็จะมี research ให้กันแทบทุกวันเลยครับแล้วก็มีการกินข้าวห้องในวงในด้วยนะถ้าใครอยากเป็น community ดีๆแบบนี้เข้ามาข้างในได้เลยครับหรือถ้าใครอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับเป็นสัมมนาสดสองวันนะครับเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม November ก็คือเดือนหน้าแล้วนะถ้าใครชอบแบบซื้อแล้วได้ค่าเช่ามาจ่ายค่าผ่อนนะครับใช้เครดิตกู้เงินแล้วก็ได้ดอกเบี้ยต่ำกู้ได้ยาวถือว่าราคาก็เติบโตขึ้นเนี่ยนะครับแบบไม่ชอบความเสี่ยงนะต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ครับรุ่นล่าสุดรุ่น สามสิบ แล้วนะครับถ้าไม่พอใจดีๆคืนเงินในทุกกรณีสนใจ add มาที่ แอทคิมพอพิไลทางบ้านเขียวทางไลน์นะครับสุดท้ายนี้ถือเนื่องกว่าก็รวยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ
สามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ